เนื่องในสุภาวาระปีใหม่ 2569 ขอส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยไปยังท่านและครอบครัว ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลพี่น้องประชาชนทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง ปราศจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง ตลอดจนประสบสรรพสิ่งอันเป็นมิ่งมงคลในชีวิตต่อไป สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินยังคงยืนหยัดและเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเป็นธรรม และจะมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพดังเช่นปีที่ผ่านมา โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะเป็นองค์กรหนึ่งที่เป็นที่พึ่งของประชาชน สวัสดีปีใหม่ 2569 ค่ะ